สวัสดีครับชาวเวเปอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MVC Channel นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวน้ำยาข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ จากทางแบรนด์ ALIEN นะครับ เป็นเป็นแบรนด์ที่ ผมสูบอยู่ประจำนะครับ แล้วสูบบ่อยมากนะครับ เป็นแบรนด์ ALIEN นะ ตัวนี้จะเป็นน้ำยาข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจแล้วก็หน้าตานะครับว่า เป็นไงกันบ้างนะครับ ไป มาครับก็ แพ็กเกจก็ จะหน้าตาประมาณนี้ครับ Made in Thailand ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็มี นิกบอก สามหกนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้แรงๆก็มีนิกเก้าด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็น วี จี พี จี นะครับ เจ็ดสิบสามสิบ นะ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาใช้กับ เอ โอ นะครับ วันนี้เรามาใช้กับ เอ โอ นะ เป็นอะตอม คิวบิกนะ เป็นคิวบิกนะ เออ มา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูกัน แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ แบรนด์เนี้ย คือแม่งเป็นน้ำยาที่แบบ ลั่นมาก เออ เดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูนะ ลั่นด้วย อร่อยด้วยนะครับ แบรนด์นี้นะ แนะนำเลยนะครับ เผื่อใครแบบอยากหาน้ำยาข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้จะเอาแบรนด์ไหนดี ลั่นจัดเลย เดี๋ยวขอจัดสำลีแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ไฟอยู่ที่ สามสิบแปด วัตต์นะครับ โอห์ม ศูนย์จุดสองเจ็ด ซิ่งจัด อ่านี่ครับ ซิ่งจัดเลย ก็เดี๋ยวมาใส่ลงโบโล เต็มแท้งไปเลย นี่นะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องกันดีกว่านะครับ ก็วันนี้ เครื่องที่ใช้เป็น บี แปดสิบ นะครับ เออ ยังไม่ได้ทำรีวิวเลย เดี๋ยวถ้าใครอยากดูรีวิว บี แปดสิบ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ อ่านี่นะครับ ที่เราใส่กันเมื่อกี้นะ ซิ่งจัดเลยอ่ะ มาเดี๋ยว มาสรุปกันอีกมุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะบอก layer เรื่องกลิ่น กลิ่นรสชาติประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกมุมหนึ่งนะครับ ไป อ่าก็มาต่อกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสรุป feel สูบให้นะครับ ว่ากลิ่นกับรสชาติ ประมาณไหนนะครับ แล้วก็เป็นไงบ้างนะครับ มา ความหวานพอประมาณนะครับ ไม่ได้หวานเกินนะครับ ไม่ได้หวานจนเลี่ยนนะครับ ก็สูบ all day ได้นะครับ ไม่เลี่ยนนะครับ ก็ไม่หวานจนเกินไปเนาะ ตัวนี้ผมสูบมาเยอะมากนะครับ ก็ชอบตรงน้ำยาเขาลั่นด้วยนะ แบรนด์นี้นะครับ ว่าเวลาผมใช้ลองลวดลองอะไรอย่างเงี้ย ก็ ใช้แบรนด์นี้ตลอดนะครับ น้ำยาเขาลั่น แล้วก็กลิ่นกับรสชาติ ดีมากนะครับ ก็ก็ไปหาลองกันได้นะครับ ทางแบรนด์นะครับ เขามีหลายกลิ่นหลายรสชาติ ก็มีขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ราคาก็ต่างกันไปนะ เออ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ เป็นการตัดสินใจเนาะ เออ แต่ว่า ตอนเนี้ยข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย ผมให้แบรนด์นี้เลยนะครับ แบรนด์นี้เด็ดมากข้าวเหนียวมะม่วง อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะครับ เด็ดนะครับ ก็ ใครไม่อยากซื้อร้อยมิลลิลิตรนะครับ ก็มีขนาด สามสิบมิลลิลิตรนะครับ เอาไว้ทดลองก่อนนะครับ ว่าเรา ชอบหรือไม่ชอบนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งรูป ทางแบรนด์เขาไว้ให้นะครับ รูปกลุ่มเขาเนาะ ใครสนใจก็ไปเลือกไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวมีอะไรผมจะมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจากไปอีกคำหนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ